จะเป็นยังไงถ้าดวงเราลบ 9,999 แล้วต้องมาใช้ดวงในเกมสุ่มการ์ด โอเคครับผมท่านผู้ชมครับนี่ก็อยู่ในเกมของ TCG Card Shop เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็ผมมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะลองทำเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการลดดวงตัวเองเหลือลบ 9999 นะครับเพราะว่าดวงในเกมนี้สามารถติดลบได้ด้วยนะครับก็เพิ่งรู้เมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับก็เลยจะลองดูกันว่าถ้าดวงเราติดลบ 9999 นะครับผมจะสุ่มการ์ดได้ดีที่สุดเท่าไหร่แล้วก็จะมีมูลค่าเงินที่เราได้ตั้งแต่สุ่มมาจนถึงหลักที่เรากำหนดไว้เท่าไหร่นั่นเองนะครับผมมา และการที่ผมจะสุ่มก็คือจะเอาเป็นการที่ระดับสูงสุดไปเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเอาน้อยสุดบวกกับน้อยสุดไปอีกนี่คือดวงน่าจะหดหู่ไปหน่อยนะครับตอนนี้ก็คือมันหดหู่มากๆแล้วนะฮะโอเคก่อนอื่นเราอาจจะต้องเตรียมการ์ดก่อนแล้วก็เคลียร์เงินในบัญชีให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เคลียร์การ์ดในบัญชีให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับขอระยะเวลาเตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะฮะทุกคนไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมเคลียร์สถานที่ใหม่แล้วก็เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยหมดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ ในการ์ดอัลบั้มเราจะไม่มีเลยนะครับก็คือมี0ดอลลาร์เลยครับเราสามารถที่จะดูได้ในการเปิดเลยนั่นเองว่าเราได้เงินมาทั้งหมดกี่ดอลลาร์นะครับและเราจะลงทุนไปทั้งหมดแค่ 10,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับแล้วก็จะซื้อในส่วนของแพ็คการ์ดที่เป็นแพ็คที่โหดที่สุดด้วยนะครับแต่ว่าดวงเราก็จะน้อยที่สุดด้วยเหมือนกันก็คือลบติดลบ 99999 เลยนั่นเองนะครับผมมาผมก็ทำการซื้อในส่วนของการ์ด ที่แพงที่สุดไปนั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าต้องหาเงินเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะนี่ก็ถึงเวลาที่เราต้องทำการซื้อการ์ดนะครับมาดูกันว่า100ลองดูก่อนว่าเราได้ถึง100ลังไหมนั่นเองนะครับถ้าถึง100ลังเราก็จะเอา100ลังไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่แค่10,000ก็พอนะฮะดูกันว่า10,000ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคสัก20แล้วกัน20กล่อง 12,000นะครับลองดูกันว่าถ้าดวงเราไม่ดีเราลงทุนไป 12,000เราจะได้เงินกลับมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับมาผมจะเริ่มตั้งค่าโชคของตัวเองเลยนะกันนะครับ โอเคทุกคนครับหลังจากที่เราเรียงกันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า นี่ผมเรียงอะไรเรียบร้อยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเราตั้งค่าโชคไว้ที่ลบ99999นะครับผม94ตัวนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าถ้าเราสุ่มการ์ดทั้งหมด20ลังนี้ประมาณสัก640 1,280 ใบนั่นเองครับก็คือเรา 1,280 ซองนะครับเราจะได้การ์ดนี้ จะได้การ์ดที่มีมูลค่ามากที่สุดเท่าไหร่แล้วก็จะได้เงินคืนมาหรือเปล่านะครับที่เราลงทุนไป 10,000เราได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ด้วยนั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับก่อนหนึ่งก็ เอามาก่อนในมืออุ้ยต้องตั้งค่าใหม่ฮะโอเค 1,000 ใบนั่นเองนะครับผมตอนนี้ที่อยู่ในมือเรานะครับมาดูกันว่าจะได้มูลค่าที่ จะเกินหลักหมื่นให้เราไหมเพราะว่าลงทุนไป 10,000 ดอลลาร์นะครับเพราะงั้นรอบนี้มาดูกันนะครับโอเคเปิดเลยแล้วกันครับ 1,000 ใบไป auto ไปฮะ นี่คือดวงของเราลบ9999นะครับผมนะฮะมาดูกันว่าจะได้การ์ดที่จะช่วยให้กอบกู้เราได้มั้งไหมแล้วก็การ์ดที่สูงสุดในครั้งนี้คืออะไรด้วยนั่นเองนะครับผมไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่เปิดไปทั้งหมด 1,000 ซองแล้วนั่นเองครับก็เหลืออีก 4 ลังเต็มๆกับอีก5 ลังอีกนิดๆนั่นเองนะครับมาก็เป็นแพ็คสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับแล้วเราค่อยมาสรุปผลกันว่าการ์ดที่เราได้ที่เยอะที่สุดนั้นในครั้งนี้ได้คือการ์ดอะไรมาบ้างนั่นเองครับผมค่อยเกิดทุยกดในส่วนของอัลบั้มดูนั่นเองครับผมตอนนี้ก็มาเปิดต่อเลยครับเหลืออีกแค่280 ใบเท่านั้นนะครับก็จะเปิดหมดแล้วนะครับทั้งหมด 20 ลัง นั่นเองนะครับผมโอเคมาดูกันว่าที่เราลงทุนไป 12,000 ดอลนะครับจะได้กลับมาคืนเท่าไหร่หรือว่าจะถึงทุนที่เราใส่ไปหรือเปล่าในดวงลบ9999นั่นเองครับผมมา โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเปิดไปทั้งหมด 20 ลังเรียบร้อยนะครับผม 20 ลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค 20 ลังนะครับผมแล้วก็ดวงลบ9999นะครับนี้ก็มาดูกันว่าผลประกอบการที่เราได้ในวันนี้เป็นยังไงบ้างนั่นเองครับผมทั้งหมด 1,280 ซองนะครับโอเคถ้าตกหล่นเนี่ยขออภัยด้วยฮะมาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเอ๊ะ การหายไปไหนหมดอ่ะ การเราหายเกลี้ยงเลยเหรอครับเดี๋ยวดูก่อน อ๋อเราเปิดในส่วนของเป็นการ์ดนี่ครับ Destiny นะฮะนี่ไงการ์ดที่เยอะที่สุดของ Destiny ที่เราสุ่มได้คือ ฮะ เดี๋ยวนะ การ์ดที่สูงที่สุดคือ9ดอลนะครับทุกคนการ์ดโอ้นี่คือสูงที่สุดแล้วเหรอโอ้โห300ใบ300ใบ400ใบครับ 0.88 นะครับ มันไม่ออกให้เลยครับนี่คือเยอะที่สุดแล้วอย่างนั้นเหรอไม่ถึง50ดอลไม่ถึง100ดอลด้วยครับ1,000ดอลนี่อย่าเพิ่งฝันเลยนะครับแล้วก็ ระดับ10,000ดอลนี่คือ เขาเรียกว่าเกิดใหม่หลายรอบก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเราดวงลบ9999อย่างนี้นั่นเองครับผมนะฮะต้องเกิดใหม่ต่างโลกเท่านั้นครับตอนนี้โอเค การ์ดที่เยอะสุดก็คือ 9.39 ดอลเป็นการ์ดที่ชื่อว่า ไลซอนนะครับผมโอเคฮะเป็นหนึ่งการ์ดที่เยอะที่สุดแล้วก็เป็นใบเดียวด้วยนะครับ ที่เหลือก็คือแบบ ไม่หลุด rate เลยนะครับเนี่ยการ์ดอื่นนี่ครับ 300 ขึ้น up บวกๆนะครับการ์ดที่หลุด rate มาการ์ดเดียวคือการ์ดนี้นั่นเองนะผมนี่คือผลจากการที่ดวงลบ9999นะครับทำให้เราสุ่มการ์ดได้แบบว่า ไม่ถึง10 ดอลเลยนั่นเองครับผมใครที่รู้สึกตัวว่าโชคเราประมาณนี้ก็อย่าไปสุ่มอะไรเลยนั่นเองครับผมนะฮะ ก็ลองหาวิธีเสริมดวงดูแล้วกันนะครับผมตอนนี้ฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป